สิเปิดทำการแสดง อยากเบิ่ง
มือฮื้อวันที่สามสิบครับ
มือ ฮะ
สามสิบวันเสาร์สามสิบ
เจ้ โอ้ยท่าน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 เงินวางสั่น
งานเพื่อว่าท่าน
เมื่อวันที่สามสิบปู่อยากเบิ่งการแสดงคือสินไส้ ล่ำสินไส้นี่ที่ผู้ประท่านให้
อืม
ให้เฮ็ด ให้จานซ้อแต่งให้ ก็คือ ผู้ฟังแล้วผู้เบิ่งแล้ว ทุกอย่าง มันสาไปไกลอยู่มันออกอย่างแน่ผู้เขาบอกว่า อ่า ปีนี้เพชรลำเพลินเปิดวงสินไส้ประสันว่าฟาดอลังการเนี่ยยังคนเบาเด้ ผู้มาท่านได้เบิ่งซ้ำเขามาซ้อมที่เขาจะไหน
ครับ ครับ
สินไส้อลังการผู้ก็เลยถาม พ่อพิรดีว่า เฮ็ดบ่เพลงเปิดให้ผู้ว่าสันว่าเปิดว่าสันว่าเฮ็ดว่าสันว่าอลังการพอได้ฟังแล้วผู้ก็ดีใจ เอ่อถ้าเป็นแบบนี้ คิดปั๊บทำปั๊บคิดเร็วทำเร็วทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะได้ดีและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะทำให้เฮาได้เดินหน้าไป ปีนี้ปู่บอกว่าเป็นปีที่สาม หนึ่งสองสาม แลนหันได้บ่เด้อ
อืมเรียนทัน
ทุกคนตั้งจิตตั้งใจ อ่าปู่ก็สิบอกว่าการเป็นผู้นำหรือการเป็นผู้อ่าศิลปิน ทุกสิ่งทุกอย่างให้เร็วเพราะว่าการไปเนี่ยเอาเร็วเท่าไรยังดี การที่จะไปกลัวเอาสิ่งของในเขาสร้างจะไปทำเขา ผู้ก็อยากให้ทุกคนรับผิดชอบในหน้าที่การงาน และกับผู้ก็อยากสิให้ก้อนจากฝากไว้ ผู้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ครอบผู้ให้ทุกคนผู้สิขอเอาคาถาบทหนึ่งที่ผู้เพิ่นประทานมาให้ ให้ทุกคนได้เว้าได้ว่า พร้อมกันเอาทุกคนผู้ให้พร้อมกันทุกคนเด้อเอาตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 จับจิตจับใจ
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 นะมะพะทะ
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 โมกรุณา
โมกรุณา
พุทธาทา
พุทธาทา
ทายินดี
ทายินดี
นะเอ็นดู
นะเอ็นดู
นะจงบังเกิด
นะจงบังเกิด
อมระโช
อมระโช
มหาระชัง
มหาราชัง
อมระนาง
อมระนัง
มหารติ
มหารติ
หิงคระ
หิงทระ
จันทระ
จันทระ
อุปวะเถยยุง
อุปวะเถยยุง
โสสหับ
โสสหับ
ติดจับ
ติดจับ
มานิมามา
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 มานะมามา
มานะมามา
องค์การพินทุนาถัง
องค์การพินทุนาถัง
อุปปันนัง
อุปปันนัง
พมะโน
พมมะโร
จะอินโท
จะอินโท
พิคเนโต
พิคเนโต
มหาเทโว
มหาเทโว
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สิทธิกิจจัง
สิทธิจิตจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิการิยัง
สิทธิการิยัง
ประสิทธิ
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 คำนี้ให้ประสิทธิอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมของลูกทุกๆคนเด้อ เอารวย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 สุขเย็นสุขเย็น ผู้ประกอบทุกคนโชคดีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้พ้นจากบ่วงกรรมบ่วงม่านให้พ้นจากวิบากกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมือนี้สู่ด้วยท่ามกลางสายฝนก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน ไม่มีอุปสรรคสำหรับเราในวันนี้ วันนี้พวกเราทำพิธีบวงสรวงผ่านมาจนถึงจุดสุดท้าย ก้าวผ่านสิ่งที่ชั่วร้ายมาแล้วต่อไปก็มีแต่แค่ความดีความงามจงบังเกิดขึ้นกับทุกคนเด้อ
สาธุ
ชัยโยชัยยะ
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 ชัยชนะจงบังเกิด
ชัยชนะจงบังเกิด
สาธุ
สาธุสาธุ
เสร็จที่ฝนตกเลยเนาะ
อืม
ผลไม้กับพ่อ เอาเนี่ยเอา เดี๋ยว ว่าหาไปแจกคนกินน้ำ
อ่างแล้วถึงน้ำถึงน้ำ
เรียบร้อย ไม่ได้ถอยไหมบ่
โอ้ยมีสำรองเยอะ
ลูกลูกหลานเอ้ยผู้ใดอยากหยังก็เอาเด้อ ผู้ใดเอาหน่อยผู้นั้นเป็นยา ผู้ใดเอาหลายผู้นั้นเป็นเป้า
อันนี้ว่า
ผู้ใดเอาหลายเป็นเป้าเด้อ
นี่นี่เป้านี่เป้า
ผู้เอาหน่อยเป็นยา เอาเก็บไม้เก็บไม้ลูกหลาน โอ้เสียงดังมวนเสียงดังมวนอาจารย์เครื่องเสียงเอ้ยเจ้าสุดยอดสุดยอด
เป็นนี่ผมหมดจัก
โอ้สุดยอดเลยปีนี้ลูกหลานแก้วคาดปลอดภัย
ไม่ ไม่ครับ ไม่ยัง
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นเด้อปู่เทวดา
หากิน
ป้านในหัวเขาสากก็ไม่ยากอย่างนี้ทำไม
ปู่ฮามาส
เขาสากเขาพัน
ปู่ดำปู่อินปู่องค์อมรินเด้อ
เอาไปออก
ลูกหลานเอิญหามื้อนี้
ว่าว่าเมื่อแก
มาซอยลูกซอยหลานมาเบิ่งแย่งลูกหลาน วันนี้ปู่สนชัย
อ่า เพีย
โอ้ยมันมีคนกินเรื่อยเลย
แพ้เพิ่นไปแน่แพ้เพิ่นไปแน่เอ้า
พาลูกพาหลานทำพิธีบวงสรวง ก่อนเปิดฤดูกาลจ้ะ อันนี้เราเต็มหลังเวทีใช่ไหมคะ
ได้เลย จ้ะ
ค่ะ
เฮงเฮงปังปังลูกสาว
ค่ะ
จ้ะเฮงเฮงปังปัง ไป กินผลไม้เด้ออย่ากินดิบเด้อ
ให้ข้าเจ้าถอนถอนธูปออกเด้อ
โอ้ถอนทูบบอกครับ
ขอบคุณลูกๆทุกคนนะคะลูกขอบคุณที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันเราต้องจับมือผนึกกันให้แน่นแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันอย่างสง่างาม เมื่อนี้ถึงมันว่า จะมีอุปสรรคทางภัยธรรมชาติแต่ว่าจะเป็นก็เป็นอุปสรรคที่ชุ่ม
แม่ จะของยัง ฮะ
มาไหม
ชุ่มชื่น
เมียยัง
เป็นอุปสรรคที่เย็น
เตรียมข้าวสาร
เป็นความเย็นที่
อ๋อจะไป
โปรยปลายมาให้พวกเราไม่ร้อน
โอ้ยแต่ไปรับเสียแล้วเขาซากบ่
วันนี้ถือว่า ราบรื่นไปด้วยดี
บอกเขาเนี่ยเขาจะย้าย
โอ้ย
เราร่วมด้วยช่วยกันไปด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่น
จังว่ากัน
เสร็จสับเรียบร้อย
ปลาใหญ่เอาปลาหยังปลาน้อยเอา
วันนี้เราจะทำการ
จังว่ากัน
run นะคะ run สคริปต์เด้อลูกๆเด้อ run สคริปต์เด้อจริงๆแล้ววันนี้ถ้าไม่มีฟ้าฝนแม่จะพาขึ้นเวที
โอ้ย
แต่ว่าเป็นเหตุสุดวิสัยอีกแล้วมันนี่
ไปไป
ตกทั้งวันตั้งแต่เช้าเลย มันเป็นอะไรที่เราแสดงบนเวทีไม่ได้ อยากให้น้องๆนักแสดงเข้า
เอา ลูกสาว
ขึ้นเวที
เอาอะไรลูก
แม่อยากเห็นว่าความพร้อมเราจะประมาณไหน อืมแต่ว่า
เอาทูบบอกนะเอาทูบบอก
ฝนบ่เป็นใจ
ทุกคนถ้าจะกินผลไม้กินอะไรเอาทูบบอกก่อนนะเอาทูบบอก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพวกเราได้แสดงกันได้ซ้อมกันมาถือว่าเยอะแล้ว แม่มั่นใจแม่มั่นใจกับทุกคนเด้อมั่นใจในทุกตำแหน่ง
ช่วงบ่ายได้อยู่ครับช่วงบ่ายได้อยู่
ได้ไหมมั่นใจในทุกตำแหน่งหน้าที่ว่าพวกเราทำได้เพราะว่าตลอดเวลาที่พวกเราทำมันจะชุกละหุกกันสี่ตลอดเลย จะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าถึงเวลาเอาจริงๆพวกเรา เอาอยู่ทุกคน แม่เชื่ออย่างนั้นแม่เชื่อ
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามฟ้าสว่างครับผมว่า
ขอบคุณค่ะเด้อแม่นเป็นจังสันที่ดีลูกหลานก็จะได้ขึ้นเวทีฉากเราก็จะได้จัดเต็มเราอยากรู้ว่าฉากเป็นอย่างไรเพราะว่าฉากเรายังไม่รู้รูปแบบด้วยซ้ำว่าจะออกมาประมาณไหนเฮ็ดมาใหม่ๆกับมากลางใส่ฝนโหลดโอ้ย
เอามา ทำใจแล้วมันหนาฝน
มันจังขังบอก
อีหยังขังล่ะ
ฉาก
น้ำ
ฉากฉาก
น้ำขัง
อืม
ฉากขังน้ำขังฉาก
เงินขังแค่นี้
ยังขังในน้ำขัง
โอ้
เอา
มา
มาซุ่มมาเย็นสุดเขาก็เลยเปียกกันนะลูกแม่ออกจากฝนก็เลยเป็นถือฝนจ่อยบาดนี้ มันน้ำย่อยใส่น่ะน้ำอยุเต็นย่อยใส่ ก็เลยเปียกจ่อย
เอา ก็ขอให้สมาชิกครอบครัวเพชรลำเพลินทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้อ มีแต่แนวดีๆตลอดไป
ขอให้ตั้งใจทำงานนะลูก
เดี๋ยวมีหยังสิแจ้งทางกลุ่มนะครับ
ปีนี้ขอให้เป็นปีเงินปีทองขอให้เป็นปีร่ำปีรวยขอให้ปังๆทุกคนที่ อาศัยใช้ค่าบ้านเพชรลำเพลินขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จ ขอให้เฮงปังๆกันสุขทุกคนรวยทั่วหน้าทั่วตาเด้อ ปีนี้เพิ่นว่าปีที่สามเป็นปีที่เฮาสิปังเริ่มปังขึ้นปีสามเลย เอาสิเป็นความเพิ่นบ่ พวกเรา
ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังนะครับทุกทีมงาน backstage ทีมงานผู้ดูแล นะครับทุกๆชีวิต
แล้วก็ ขอบคุณนะคะแม่พรบ่ลืมบ่ได้นี่ก็คือขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ แม่พรสิเปิดฤดูกาลมื้ออื่นมื้อฮื้อ เฮ็ดจังใด เฮาจังสิเปิดได้ ผู้อยู่เบื้องหลัง จะขอเอ่ยนามดีไหม นะคะเดี๋ยว
กับทุกๆแผนกนะครับทุกๆแผนกเลย
นะคะ แม่พรสิ
ทุกชีวิต
พยายามไลฟ์สดแล้วก็ขอบคุณท่านเด้อผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จแล้วก็หลายๆ หลายๆเขาเรียกว่าหลายๆหน่วยงานหรือว่าหลายๆชมรม พลังหลายๆพลังที่ซอยอยู่เบื้องหลังนะคะแม่พรขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจขอบคุณที่เบื้องแย่งขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋า ขอบคุณที่จับมือย่างมาน้ำกันจนหอดมื้อนี้ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ สองปี แล้วตอนนี้เราจะเข้าฤดูกาลที่สาม ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้อง ทุก ทุกทุกชมรมหรือทุกๆอ่าเรียกว่าพลังพลังเงียบพลังมดตะนอยพลังหมื่นล้านพลังใจและก็ขอบคุณพี่น้องที่ ว่าสิขึ้นมาให้กำลังใจหลายๆรถตู้ รถบัส เพิ่นตุ่มเพิ่นร่วมกัน สิขึ้นมาให้กำลังใจ นะคะขอให้ฟ้าฝนเปิดเด้อขอให้ฟ้าเปิดให้พี่น้องเดินทางขึ้นมาอย่างปลอดภัย พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเด้อพี่น้องเฮาหลายๆพลังที่ ประสานงานกับแม่พรมานะคะบอก